ตรงนี้นะครับผมชอบมากนะครับ
ดู
เกาะบนหัวเลย
เออไม่นะ อย่าเทหกนะ
ครับวันนี้ วันนี้ครับวันนี้ก็มาเจอกับช่อง The Yuth Story วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนผึ้งกับพิพิธภัณฑ์ Veneto นะครับในคลิปจะเป็นยังไงมาชมกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเที่ยวที่ Veneto สวนผึ้งราชบุรีนะครับไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เมื่อกี้พูดผิดก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปกันได้เลยครับ ครับน้องบอสกับ น้องน็อปกำลังถ่ายรูปกันเลยละครับห้องนี้ อืมโห
ได้ไป
ภาพสี่มิตินะครับเป็นห้องสี่มิตินะครับ
บ่บ่มีน้ำบ่มีหยังเลย เออทางนี้งามเลย
ไฟส่อง
สวยไหม นี่ครับตรงนี้เหมือนอยู่บนอวกาศ บนดวงจันทร์นอกโลกเลยนะครับ สวยงาม
เบื้องหลังการถ่าย
ได้ไป ได้ไป
อ๋อ
จะมุดลงไปไหม แต่มุมนี้นะเป็นงามเลยเนาะ
นี่นะครับ ห้องนี้จะสวยงามสวยงามกว่าเมื่อกี้นะครับห้อง นี่ครับตรงนี้ก็ยังเป็นโซนคล้ายๆกับ โซนบนอวกาศไอ้ใต้ท้องทะเล ครับตรง โซนนี้จะเป็นโซนใต้ท้องทะเลนะครับนี่ เหมือนใต้ท้องทะเลนะครับโซนนี้ สวยงามครับโซนนี้ โอ้ตรงนี้สวยงามมาก โอ้โหแต่ละที่ เนี่ยตรงนี้นะครับผมชอบมากนะครับ
อือหือ
สวยงามอ่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่
ต้องยืน ต้องยืนตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
ใช่เลยดี
อยู่ตรงที่กล้องไหม
ฉันถ่ายวิดีโอ
เหมือนลาวาไหม
ไม่เหมือนเพราะว่าถ่ายวิดีโออ่ะ
ครับสำหรับห้องถ่ายภาพสี่มิติ ซึ่งมีห้องเยอะมากๆ ซึ่งผมก็ถ่ายเป็นวิดีโอได้ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวความยาวจะยาวเกินไป เดี๋ยวผมรวมไว้ให้ในภาพนิ่ง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับนอกจากจะเป็นโซนที่เอาไว้ถ่ายรูปสี่มิติแล้ว โซนด้านนอกก็ยังมีสวนสัตว์ขนาดเล็กมาให้ชมกัน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นกรงนกแก้วซึ่งสวยงามมากๆเลยละครับ มีนกแก้วเยอะมากๆเลยละครับ
เกาะบนหัวเลย อ่า โอ้ยกินไม่หมดไม่หมด โอ้มันแกะกินเก่งมากเลยเนาะ
ระวังนกที่เท้านะคะ ก่อนก้าวเดินทุกครั้งให้มองเท้าก่อนนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ จะมีนกลงมากินเศษอาหารด้านล่าง
นอกจากจะมีโซนกรงนกแก้วแล้วก็ยังมีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ซึ่งปลาคาร์ฟเยอะแล้วก็สวยมากๆเลยล่ะครับ ถัดมาจากโซนบ่อปลาคาร์ฟก็จะมีเต่าแล้วก็มีกระต่าย ซึ่งก็น่ารักมากๆเหมือนกันนะครับ
เอากลับเข้าบ้านละ เอาเดิน เดินเลยบ้านไปแล้ว เดินโชว์ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วเนาะ อ๋อ เข้าบ้านแล้ว อ๋อ เข้าบ้านแล้วครับ ฝนตก นอนแล้ว อืม ฝนตก หลบฝนก่อน เอ๊ะ ตัวนี้ยืน ตัวนี้ยืน
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่สวนผึ้ง Veneto ก็สวยงามและก็สนุกมากๆเลยละครับ สำหรับการเที่ยวในวันนี้ เอาละครับ ผมคงต้องขอลาไปก่อนในคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ